วันนี้ผมอยู่กับแท็บเล็ตของ Huawei นะครับ MatePad 11 ซึ่งคนที่ใช้แท็บเล็ตเนี่ยครับก็อยากจะล็อกอิน ID ของ Line นะครับให้ทั้งบนมือถือแล้วก็บนแท็บเล็ตเนี่ยเป็น ID เดียวกันสามารถดูเครื่องไหนก็ได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการล็อกอิน ID Line บน 2 เครื่องนะครับสำหรับ Android นะครับซึ่งอันนี้วิธีนี้ครับสามารถใช้ได้ทั้ง Android ได้ทั้งทุกยี่ห้อนะครับรวมถึง Harmony OS ด้วย ไปดูกันเลยครับสำหรับวิธีการนะครับจะต้องใช้แอปที่ชื่อว่า Line Lite นะครับเข้าไปใน Petal Search ของเราได้เลย แล้วเราก็ search หาได้เลยนะครับ LINE วรรค LITE Search นี่นะครับขึ้นมาเรากดติดตั้งได้เลยครับ มันจะพาไปหน้าดาวน์โหลดอัตโนมัติขึ้นมาเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย เรียบร้อยครับ ติดตั้งครับสำเร็จเปิดขึ้นมาเลยครับ แล้วให้เราเลือกเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือ QR code นะครับ กดเข้าสู่ระบบด้วย QR code ครับ มันจะมี QR code ขึ้นมาแบบนี้ ก็เปิด Line ในมือถือของเราเลยนะครับ กดสแกน QR ขึ้นมาปุ๊บ สแกนมันก็จะขึ้นถามว่าต้องการล็อกอินใช่ไหม เรากดล็อกอินเลย เรียบร้อยครับ ก็จะมีการให้รหัส PIN มา ก็เอาไปกรอกในมือถือให้เรียบร้อยครับ 7217 แบบนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการเตือนเล็กน้อยว่าฟังก์ชันประหยัดแบตเตอรี่ของเครื่องเนี่ยครับอาจจะทำให้ตัว Line เนี่ยทำงานมีปัญหาคืออาจจะทำให้แจ้งเตือนไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ นี้ตกลงไปก่อนนะครับ ก็จะขึ้นมาว่าต้องการละเว้นใช่ไหมเรากดอนุญาตไปเลย เรียบร้อยนะครับ ให้เราสไลด์แถบแจ้งเตือนของมือถือและแท็บเล็ตของคุณลงมานะครับ แล้วเข้าไปที่หน้าตั้งค่าของเครื่องนะครับ แล้วมาที่แบตเตอรี่นะครับ เรามากดที่การเรียกใช้แอป จากนั้นเลื่อนสไลด์หาแอป Line ของเรานะครับ นี่ให้กดปิดไปเลย แล้วพอกดปิดนะครับ ทั้ง 3 อันจะต้องเปิดอยู่นะครับ หน้าถัดไปเรากดตกลง เพียงแค่นี้นะครับ ระบบพวกการแจ้งเตือนต่างๆ ก็จะไม่มีปัญหาแล้ว แล้วเราก็จะสามารถใช้ Line เป็น Account เดียวกับในมือถือได้เลย แต่ต้องเข้าใจว่าเวอร์ชัน Lite เนี่ยครับ พวกฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะน้อยกว่าในมือถือนะครับ ก็ทำให้อย่างน้อยก็คือคุณสามารถอ่าน Line เวลาคนส่งมาหรืออ่านแชทได้ง่าย ๆ ครับผมสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากคุยกับเราสามารถพิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ